สวัสดีค่ะคุณยายคำนาย
อ่า
มื้อเย็นนี้กินข้าวกับอะไรคะ
ลาบหมู
อะไรอีก
ปลาทอด
ปลาทอด
พะโล
อ่าพะโล้คุณยายกินปลาทอดเดี๋ยวจะถามคุณยายว่าบอกชื่อปลามาให้
้
หน่อยสิ รู้จักปลาอะไรบ้างคะ
ปลาตะเพียน
หนึ่งปลาตะเพียนสอง
ปลากระดี
สาม
ปลาสลิด
สี
ปลาห่ลด
ห้า
ปลาเนื้ออ่อน
หก หกปลาอะไรอีกคะ ปลาอะไรมันตายเพราะปากอ่ะ
อืม ฮะ
ปลาอะไรมันตายเพราะปาก
ปลาหมอ
อ่า ต่อไปปลาอะไรอีก
ปลาดุก
ปลาดุกคู่กับปลาดุกก็ต้องปลาอะไรล่ะ
ปลาช่อน
ปลาช่อนเอาอีกสักปลาหนึ่งปลาอะไรดี
ปลาดุกปลาช่อน
เอาปลาอย่าซ้ำ
ปลาขย ง
อ๋อปลาขยงโหเรื่องปลานี่ เก่งเลยใช่ไหมคะ โอเคเก่งมากวันนี้